ครับผมนายชัชพล บัวแก้ว รหัส หนึ่ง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  วันนี้จะมาพูดเรื่องของครับ
เอสโอนะครับ
วันนี้จะมาหาค่า M กับ C อ่า อันใหม่นะครับ เพราะว่าอันนี้จะทำต่อจากอันที่ของอาจารย์นะครับ ก็จะกำหนดให้ อาร์ ดับเบิลยู เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ C หนึ่ง เท่ากับ C สอง นะครับ เท่ากับ หนึ่ง นะครับ แลนหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แลนสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ ครับ เราจะมาเริ่มด้วยการหาค่า V วี เอ็ม หนึ่ง ใหม่นะครับ ก็คือจะใช้สูตรนี้ครับ วี เอ็ม หนึ่ง ใหม่เท่ากับ ซี วี เอ็ม หนึ่ง เก่าบวก ซี หนึ่ง แลนหนึ่ง คูณด้วย P base ลบ M หนึ่ง บวก ซี สอง แลนสอง คูณด้วย G base ลบ M หนึ่ง นะครับ สูตรนี้นะครับ จะจะใช้ทั้งทั้งกับ วี ซี หนึ่ง แล้วก็ วี เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็จะคำนวณได้มาที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ โดยการแทนสูตรนะครับ แล้วก็ วี ซี หนึ่ง ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็มาหา V M มาหา M ใหม่ เอ็ม หนึ่ง ใหม่นะครับ ก็โดยการใช้สูตร เอ็ม หนึ่ง เก่าบวก วี เอ็ม หนึ่ง ใหม่นะครับ ก็แทนสูตรก็จะได้ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็มาหา C C หนึ่ง ใหม่นะครับ เท่ากับ C หนึ่ง บวก วี ซี หนึ่ง ใหม่นะครับ ก็จะได้แทนสูตรแล้วก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาหา เอ็ม เอส อ่า กับ ซี เอส ใหม่นะครับ ก็จะกำหนดให้ เหมือนเหมือนอ่ากำหนดให้ W เท่ากับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ C หนึ่ง เท่ากับ C สอง เท่ากับ หนึ่ง นะครับ แลนหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดสาม แลนสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็จะใช้สูตรเดียวกันเลยครับ หา สูตรเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับ ก็คือสูตรนี้ หานะครับ ก็จะได้ อ่า เท่ากับศูนย์ทั้งหมดนะครับ ก็มาหา M หนึ่ง ใหม่กับ C หนึ่ง ใหม่นะครับ โดยการใช้สูตรเดียวกันกับกันกับด้านบนนะครับ ส่วนตรงนี้จะได้ที่ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดห้า เท่ากันนะครับ เมื่อหาเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องมาทำการหาค่า error นะครับ โดยการหาค่า error ทั้งหมดตั้งแต่นกตัวที่หนึ่งถึงนกตัวที่ห้านะครับ โดยการใช้สูตรสมการเชิงเส้นอันนี้นะครับ ก็คือ y เท่ากับ mx คูณ mx บวก c นะครับ y เท่ากับ mx บวก c ก็แทนตามสูตรนี้เลยครับ จากนั้นเราเอาค่าทั้งหมดมาใส่ในตารางนะครับ เราเมื่อแทนเสร็จแล้วก็จะได้คำตอบตรงนี้มาครับ อันนี้ก็คือค่า error ของเรานะครับ ค่า e หนึ่งนะครับ แล้วก็หา e หนึ่ง e สอง e สาม นะครับ ไปจนถึง e ห้า เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องทำหนึ่งถึงห้านะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาหา p base นะครับ การหา p base ก็จะตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำค่าทั้งหมดครับ มาหาค่า วี เอ็ม หนึ่ง กับ วี ซี หนึ่ง ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยการหาค่าที่เราได้มานะครับ มาแทนสูตรเหมือนเดิมนะครับ ก็จะ ในส่วนของ ค่านกตัวที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ก็คือ M ใหม่ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้า ซี หนึ่ง ใหม่ได้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ครับ นกตัวที่สองนะครับ เอ็ม หนึ่ง ใหม่ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ จากแทนตามสูตรนะครับ อ่า แล้วก็ ซี หนึ่ง ใหม่ของนกตัวที่สองนะครับ จะได้ หนึ่งจุดแปด นะครับ นกตัวที่สามนะครับ เอ็ม หนึ่ง ใหม่ก็จะได้หนึ่ง อ่า ซี หนึ่ง ใหม่ก็จะได้ หนึ่งจุดแปด นะครับ นกตัวที่สี่นะครับ อ่า ตัว M M ใหม่ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ C ใหม่ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ นกตัวที่ห้านะครับ M ใหม่ก็จะได้ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง กับอีกอันนึงก็เป็น หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะครับ ก็วันนี้ก็ ในส่วนของ พี เอส โอ ก็จะมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
วันแรกที่เจอก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้า แต่พออยู่ด้วยกันมามันก็โอเคนะคบกันไปคบกันมาเนี่ยเรื่องดีๆก็ไม่ค่อยทำกันหรอกแต่เรื่องระยำนี่ก็ทำกันบ่อยนะหัดดูดบุหรี่ครั้งแรกโดดเรียนนี่ไปกินเหล้านั่งชักว่าวด้วยกันนี่โอ้โหเรื่องเหี้ยๆนี่กินท่อมนี่ดูดกัญชาเคยเกือบจะติดยาทีนึงแต่มึงห้ามไว้โชคดีที่ยังมีมึงเป็นเพื่อนนี่ใครจะด่ามึงยังไงนี่กูไม่สนเลยนะกูบอกอย่างเดียวมึงแม่งเพื่อนกูไอ้สัตว์เลย
โอ้ยสัตว์ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย
วันและคืนหลายปีที่เลยผ่านจากข้างหน้าแค่คิดก็สุขใจมีเรื่องราวมากมายที่เคยอ่านแตกต่างจากความจริงที่เจอวันและคืนที่เราว่าเจอทางมัน